ทักทาย สิไปเก็บบักเฟือง เก็บบักเฟืองไปกินส้ม เกือบล้ม <laughs> เกือบล้มเกือบล้มเตะท่อเตะท่อ เห็นไหม เห็นไหมตกต้นอยู่นี่เห็นไหม เดี๋ยวสิกลับกล้องให้เบิ่ง โอ้ตุ๊กตุ๊ยสิเก็บไปกินส้ม เก็บไปกินส้มโอ้ยปุ่นพ่วงปุ่น ปุ่นพ่วงปุ่นห้า อือตัวเฮ็ดจังได๋สิเอาได้ ปีนกำแพงเหรอนี่ นี่ว่าท่านแกโอ้ปุ่นพ่วงปุ่นนี่จังได๋หน่วยใหญ่ๆเพิ่นจังได๋เนาะ ปีนกำแพงบ่หือ หน่วยใหญ่แท้ ตกต้นเด้ตกต้นตกต้นหน่วยนี้อ่อนๆโตเนาะข่อยซูมอยู่ตอนนี้เดี๋ยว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  โอ้ย เลยสิเมาหัว เฮ็ดแนวใดดอกว่าที่โอ้ข่อยอยากได้พวงใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวข่อยสิขึ้นเอาได้เนาะเดี๋ยวไปหาบันไดมาก่อนอู้ ปีนกำแพงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะ ปีนกำแพงขึ้นมาแล้วนะจ๊ะโอ้ยโน กำลังกำลังจะสุก นี่พวงนี้ เล็กไว้แต่ไม่โดนโอ้ยเอาไปตำคิดออกแล้วก็สิเอาเฟืองไปตำ กระตาหน่อย เก็บใส่กระตา สองหน่วยแล้ว หน่วยได้เนาะเอาหน่วยสีสมๆจังหน่อยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวออกสมๆหวานๆจังหน่อย พืดเอาพวกนี้เอาพวกนี้ ตกปุ๊บลงเลยโอ้ย อืดไอ้โน สูงอยู่เด้นี่ นี่กำแพงเฮือนข่อย ผุนฟังทางเฮือนเขาเจ้า อืมกำแพงสูงอยู่นะจ๊ะสามเมตรห้าสิบ <laughs> เกือบสี่เมตร <laughs> เฮ้ย ตกฟุกมันเป็นนี่ขาสีปังง้างว่าสิว่าซะแล้วเนาะ โอ้ยเราอยากได้โอ้ขยิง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  อุ๊บอุ๊บอุ๊บ อุ๊บนี่แน่ ไปตำไปตำไปตำ ไปตำตำเฟือง ตำมะเฟืองคันสุกกับหวานหวานอืมคันยิบกับเซมเอ้ยเซมอยู่สมอยู่ โอ้ยงามบักเฟืองทางกล่องตึกบนึงเจ้าได้ยินบ่ ขอโทษด้วยจ้ะ เอาหาหน่วยสุกๆไปใส่หาหน่วยเฮิมๆหน่วยเฮิมไปใส่จังหน่อยเพราะมันเป็นออกสมๆหวานๆว้าว โอ้โหเป็นไงคุณน่ะขนาดใหญ่บ่ทันเต็มที่เด้นี่พี่น้องเกือบซ้ำฝ่ามือเขาแล้ว ลูกสวยๆเอียงแล้วนี่ โอ้ย อะไรก็ไม่รู้จ้ะ สวยๆเลยจ้ะเอาหน่วยนี้ใส่น้ำบ่หึเอาไว้แต่กินสุกน้ำแต่ว่าสุกก็บ่ได้กินดีหรอกจ้ะ นอน นอน นอนเจาะ เนี่ยเห็นบ่เริ่มเจาะแล้วเห็นบ่นี่ นี่แมงวันเพิ่นมาวางไข่ใส่แล้วนี่บิดบิดเบี้ยวๆนี่สิฮู้เลยนี่ แมงวันมาวางไข่ใส่แล้ว นี่โอ้ย พอสำเร็จสำนึงนี่ก็ กินบ่ได้แล้วจ้ะอืม เทิงๆมีอีกบ่มีอีกบ่มีอีกบ่ โอ้ยหน่วยนี่แหมคือเป็นตาจิตุนแต่นี่ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยว เดี๋ยวพอแล้วโอ้ยหน่วยสูงๆพุ่นเพิ่มๆพุ่นเอาบ่ได้เลยอยู่สูงโพด นี่ มองเห็นอยู่ไกลๆนะคะความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น <laughs> สูงๆขึ้นไปปิดได้แล้วพี่น้อง พอแล้วพอแล้วไปตามไปตาม ไป พอแล้วหลายหน่วยแล้ว